แต่ว่าตอนนี้ ในใจหา ทั้งสองคน ฝนก็ตกได้สู <laughs> ฝนตกก็ไปแต่เนาะ ตั้งแต่ไปเก็บเห็ดปวกก็ยังไปแบบฝนตกตก <laughs> อยู่ใต้ฟ้า จะกลัวอะไรกับฝน ตกเสียจนถนนมืดมัว หน้าฝนทุกปี อกพี่ระกำ ยามฝนพรำ แล้วพี่จะเห็นหน้าใคร มื้อนี้ใส่เสื้อ แขนยาว เพิ่มขึ้นมาอีก1 ดีกรี เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นสีเย็นๆ มื้อนี้ก็เลยใส่หนาขึ้นอีกตัวหนึ่ง กันหนาวเนาะ ตั้งแต่หนูก็ยังพัง ตั้งแต่หนูก็ยังกันภัย หัวใจก็ต้องการความอบอุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดล่ะ โค้ชพี่ไก่กิระนา สวัสดีค่ะสาวตุ้มมาสัน โค้ชพี่ไก่สวัสดีค่ะ สาวตุ้มก็จะไปทำงาน เหมือนเดิม <laughs> ฝนมันก็ตกเนาะ พญานาคก็ออกมาเล่นน้ำ เพราะว่ามันเห็นฝน เฮ้ย อุณหภูมิลดลงอีกแล้วโค้ชพี่ไก่ สาวตุ้มหลดหนาว แต่ว่าวันนี้ก็สวมเสื้อ หนาขึ้นมาอีกหนึ่งความหนา เพราะมันฝนมันตกแล้วมันมีลมวันนี้นะ ลม 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนั้นมันมีคนเราก็ไม่ไป เราก็อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่ชอบคน <laughs> สาวตุ้มไม่มีความสามารถเวลาคนเยอะแล้วจะไปพูด จวดจวดเนาะ เลิฟหนึ่งค่ะโค้ชพี่ไก่บอก ขอบคุณเลิฟหนึ่ง เลิฟที่สองจักแม่นของไผ เพิ่นบ่ปาก ถ้าหากเลือกผัว ก็กลัวเสียคนที่ฮัก นี่เพิ่นมายืนอยู่นี่อีอันนี้ มายืนสาวตุ้มก็สิหนีตัวเนาะ เพราะว่าคนเว้าเนาะ คนเว้าคนก็บ่อยากให้หมู่ได้ยินนำเนาะ ก็มายืนอยู่ทางม้าลายบัดนี้เฮาบ่ขวมเด้มายืนอยู่ทางม้าลาย บัดนี้รถมาผัดสิจอดให้สาวตุ้มว่าขวมทำไมอีปอบมึงผัดสิว่าเอ้ากูบ่ได้อยากขวมกูหนีมาดีคนซื่อๆ เอ้า บ่ไปคันนี้บ่แม่นรถของสัน ซุมนั่นเขาไป สาวตุ้มออกมาก่อน บ่ไปคันนี้ สิไปคันลุนเนาะ เขาหนีแล้ว สาวตุ้มก็สิมาอยู่หม่องเก่า เพราะว่าคนออกมาก่อนเวลาคนมาไลฟ์เนาะ ว่าแม่นหอยรถจะมาไวแท้ว่าซั่น หลงสาว เพราะว่าไลฟ์ในบ้านมัน ลูกชายอยู่ สาวตุ้มก็บ่สะดวกสบายเนาะ เป็นคนที่ไม่ชอบไปรบกวนใครเนาะ เวลามีคนอยู่ด้านข้าง เวลามีคนในบ้าน สาวตุ้มก็ไม่ไลฟ์ ถ้าอยู่กับซิดนีย์ก็ไลฟ์ นานๆ ที ทีนี้ถ้าลูกอยู่ก็ไม่ไลฟ์ ทีนี้มายืนป้ายรถเมล์อย่างเงี้ย ถ้ามีคนยืนกันเยอะ สาวตุ้มก็ไม่ไลฟ์ ก็จะหนี <laughs> ยอมรับฝีมือพวกที่แบบไปงานขาวดำ ไปตลาด ไปทำคลิปทำอยู่ แต่ว่าถ้าจะไปไลฟ์พูดจวดๆ ในคนเยอะๆ นี่ สาวตุ้มไม่ค่อยจะไปทำแบบนั้นนะคะ ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อ Merci beaucoup ทั้งหกท่าน แม้นจะไม่พูดไม่คุย สาวตุ้มก็เข้าใจได้เนาะ ก็มายืนรอรถเมล์ตรงนี้ รถคันนั้นไปแล้ว เราก็มารออีกคันหนึ่งนะคะ บ่ปากบ่เว้า ก็บ่ว่าอิหยังดอกเด้อ ฝนตกเป็นอาทิตย์นั่น แล้ววันนี้บอกมันจะมีลม สาวตุ้มก็ย้านลมเนาะ ถ้าลมนี่มันจะพัดเอาความเย็นมาจากบนเขา เพราะว่ามันมีหิมะเนาะ ก็เหมือนกับเราเปิดพัดลมใส่น้ำแข็งนะ มันก็จะเย็นมา สาวตุ้มก็สิย้านความเย็นความหนาว เพราะว่าคันไข้ย้อนความเย็นนี่มันสิไข้โดน มันบ่คือไข้คิงฮ้อนคือคน คือบ้านเฮายามฝนตกหรือว่าเป็นลมแดดก็คนละอย่างอีกละพี่น้อง คันไข้ย้อนความเย็นนี่มันสิเข้าไปในตับในปอด แล้วมันเย็นเข้าไปกว่าสิเอามาร่างกายขึ้นมาอบอุ่นได้นี่ โอ้ย พักรักษาโตโดน อย่างความร้อนนี่เฮาก็เช็ดโตแม่นบ่ ความหนาวนี่ก็ตุ้มผ้าห่ม ใส่เสื้อหนาๆ บัดนี้ไข้มันออก มันก็เหงื่อแตกก็ถอดเสื้อผ้าออก โอ้ย ลำบากยากเย็นเนาะพี่น้อง โค้ชพี่ไก่ก็ส่งสติกเกอร์ตาสีชมพูมานะคะ นี่รถเมล์คันนี้ก็จะวิ่งเข้าป้ายสุดท้ายทางโน้น แล้วก็กลับมา สาวตุ้มก็จะขึ้นคันนี้ไป เมื่อกี้นี่คันก่อนเวลาคัน 21 นาที คันนี้มันคัน 41 นาที เราก็ยังพอมีเวลา เพราะฉะนั้นเราก็มาคุยกัน บ้านสาวตุ้มก็จะไม่ไกลจากป้ายรถเมล์เท่าไหร่เนาะ เดินมา 2 นาที 3 นาที เดินรีบๆ เหมือนสาวตุ้มนาทีครึ่ง เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนที่แบบทำอะไร จะชอบไปไวๆจะใจร้อนหรือเปล่าก็ไม่ร้อนนะยับยั้งชั่งคิดอยู่แต่ว่าเวลาเดินเนี่ยสาวตุ้มไม่ค่อยเดินเล่นเดินหน่วยนาดเดิน เอื้อ เดินเอื้อระเหยจะเป็นคนรีบสาวเท้าวับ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 แล้วก็ตรงนี้ก็มี มันทอดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของตลาด แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมี สนามสำหรับมานั่งอาบแดดอะไรก็ว่าไปถ้าใครไม่กลัวขี้หมาขี้แมวเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเดินหมากัน แล้วก็ตรงนั้นที่มีขาวๆคือบ้านสาวตุ้มก็จะไม่ไกลสาวตุ้มก็จะเลือกอยู่ตรงจุดที่มัน ศูนย์กลางเพราะว่าสาวตุ้มไม่ได้มีรถเนาะ ส่วนอันไหนที่ ต้องมีรถต้องนั่งรถไปก็ใช้บริการรถสาธารณะ ก็จะไม่มีรถก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายไปในตัวเพราะว่ามันต้องเห็นได้ยินเสียงฝนไหมคะ เพราะว่าเราเงินเดือนเดียวเนาะถ้าจะมา ใช้เงินเยอะมันก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูต้นอันนี้สาวตุ้มชอบ พอดอกอันนี้มันบานลงมาก็จะมีเห็ดสมองขึ้น เห็ดที่ชื่อว่าเห็ดโอ้อันนี้มันพวงใหญ่มาก พวงใหญ่พวงยาวนี่เวลามันโดน ลมมันก็จะสวยแบบนี้สาวตุ้มชอบ นี่ เวลามันโดนลม อีกสักหน่อยก็จะร่วงทีนี้ก็เป็นเกสร โอ้สวย สวัสดีเมืองมอนเทเรประเทศเม็กซิโก โอ้ย Hello my friend Welcome to Switzerland Dark Life เหรอ Dark Life สวัสดีเพื่อน Hello friend Yeah Welcome to my channel สาวตุ้มบ้านตำแย If you have chance เสียงแน่เสียงหายเนี่ยเลยย่ายุพินสวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนย่ายุพินว่า ได้ยินเสียงบ่ยายยุพิน Yeah โปรดแจ้งผู้ดูแลระบบด้วยครับ I think my voice from live is stopped that because I forgot to put off live, put off alarm. อ๋อได้ยินแล้วเหรอ โอ้ย เกือบลงได้บางหัน เพราะว่ามันสาวตุ้มตั้งนาฬิกาปลุกวันนี้นาฬิกาปลุกมันไป มันปลุกมันมีปัญหาอยู่3-4เทื่อเลยประเภทตั้งนาฬิกาปลุกแล้ว นาฬิกาปลุกบัดนี้เสียงก็หาย มีอยู่3-4คลิป5คลิปอยู่ ก็ลืมเอาออกวันหนึ่งหันนะคะ ได้ยินแล้วขอบคุณยายยุพินเด้อนะคะ ขอบคุณ Dark Life 5 If I can read your channel, I think, yeah, please go comment under my clip or my clip shot for I can go visit you. ขอบคุณยายยุพินเด้อเฮ็ดงานก็อย่าเล่นโทรศัพท์เถาะนัดนัวแห่งว่าเขาไล่ขาคนออกจากที่ทำงานเพราะว่าเล่นโทรศัพท์ เพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์เฮาเนาะเฮาต้องทำมาหากินอีกโดนเฮาก็อย่าเล่นให้เขาเห็น เขาอีจับ ตกตับกินบีตีหีกินแตดเด้มันบ่แซ่บคือทำรักได้แนวน่ะ <laughs> บ่มีเวียกเฮ็ดเอ้ยก็ซ้ำว่าบ่มีเงินเดือนแล้วขอบคุณที่แจ้งมาว่าได้ยินแล้วเด้อขอบคุณโค้ชพี่ไก่ขอบคุณ Dark Life 5 ขอบคุณย่ายุพิน and two more people ไปทำงานคือเก่ามื้อนี้หนาวยายยุพินเอ๋ยฝนตก ประกาศว่าฝนสิตกเบิดอาทิตย์แล้วก็สิมีพายุมีลมเข้ามาอีกประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าซั่นประมาณ9โมงก็สิลมมาลืดทืดเท่าสาวตุ้มก็เลยใส่เสื้อแขนยาวโตหนาขึ้นเนาะเพราะว่าย้านเป็นไข้เทิงฝนเทิงหนาวนี่มันคันไข้มามันยากเนาะนะคะ มายืนรอรถเมล์รถก็ยังไม่มา มาก่อนหมู่ออกมายืนท่าลมหนาว ว่าบ่หนาวหรอกแต่ว่ามันก็หนาวอยู่เด้เพราะว่ามันมายืนหึงเนาะอีกอย่างหนึ่งมันลมรอรถเมล์ไปด้วยกันทำงานทุกวันโอ้ยโอ้ยโอ้ยยามกลางคืนตื่นดูดูยามมื้อเช้าบ่อยากตื่นบ่อยากลุกอยากนอนแฮ่งอากาศแบบนี้แฮ่งโอ้ยนอนขดลงงุมบัดนี้นอนหลายก็เจ็บหลัง เจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บคอบ่มีแนวพอดีเนาะเฒ่ามา เย็นหลายสวีเดน เออ มันเย็นนั่นล่ะ มันยากนำเย็นนั่น เย็นเข้ากระดูกนั่น บัดนี้คันลมก็ลมวีลมว่อน ผมปิวผมเพิงเด้ บัดนี้เดือนกรกฎาสิงหาคันฮ้อนก็ฮ้อนจนเหนียว บ่มีแนวพอดีเนาะ ก็จ่มคนเฮาก็ได้ โอ้ สาวตุ้มก็บ่จ่มดู๋ปานใดดอก อยากหนาวก็หนาวไป อยากฮ้อนก็ฮ้อนไป เฮาก็ปรับตัวให้มันเข้า แต่ว่าก็สิหงุดหงิดแหน่ยามฮ้อน ยามหนาวสาวตุ้มสิสำบายกว่ายามฮ้อน เพราะว่ายามฮ้อนสาวตุ้มเป็นคนขี้ฮ้อน เหงื่อออกแล้วก็เหนียวเหนอะหนะ ก็สิหงุดหงิด เทิงผมเทิงเหงื่อออกหน้าออกขี้ละแห้ออก โอ้ย บ่ไหวเนาะ เย็นหลาย โอ้ เย็น นี่ สวิตเซอร์แลนด์ก็สิน้อยหน้าสวีเดนบ่ เย็น ยอมรับว่าเย็น ขนาดว่าเก็บเสื้อหนาๆ เข้าในตู้แล้วเด้ สิได้เอาออกมาอีกละอาทิตย์นี้ ถุงมือหมวกก็สิได้เอาออกมาอีก ซักเก็บแล้วเด้ เพราะว่ามันหนาวเย็นเนาะ นี่ก็หนาวเข้าไปในมือว่ามันสิโอเค มันบ่โอเค มื้ออื่นเช้าต้องเอาถุงมือมา เอาถุงมือมาใส่ เอาหมวกมาใส่ สิเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันเป็นไปแล้ว น้องมีผัวแล้ว ก็รู้อยู่แก่ใจ แล่นนำรถ หยังคือบ่มาถ่ารถ สาวตุ้มบ่ให้รถมาถ่าเด้ มาถ่ารถ พอใจที่สิถ่าคน กว่าให้คนถ่า คนถ่าเฮา ยามเวลาเฮามาทีหลังนั่นละอายใจ หมู่เขาถ่าสลืบเจ้าของ ถ่าเจ้าของผู้เดียวจั่งซี้นะ บัดนี้ ถ้าเฮาถ่าเขา เฮาก็อดทนถ่า ก็สิคิดในใจอยู่ว่า เอ้า คือบ่เตรียมตัวให้มันพร้อมเนาะ คันมีนัดนี่ สาวตุ้มไปก่อนนัดเสมอ บ่เคยให้เขาถ่า เว้นเสียแต่ว่าสิมีเหตุขัดข้องอีหลี ไปก่อนชั่วโมงหนึ่งก็ไปเด้ คันมันอยู่ไกลว่า เออ เขานัด 11 โมง เฮามีรถมาฮอดนี่ 10 โมง เฮาก็ต้องไปก่อน หัวขวัญอีหยัง ยายยุพินมาฮอดนี่ หัวขวัญสาวตุ้มดีๆ เนาะ คันยูท่อฝ่ามือนี่ สองคน คันยูสาวตุ้มบักใหญ่ สามคนเบียดกันยังอยู่ได้นะ เพราะว่าบ่เอาเด้ของน้อย บ่มักของน้อย อ้ายมีเมียแล้ว ก็ฮู้อยู่แก่ใจ บ่อยากเลือกเมีย บ่อยากเสียน้อง สิเฮ็ดจั่งใด หากแม้นเลือกได้ อยากเก็บไว้ทั้งสองคน หากอ้ายเลือกเมีย ก็กลัวเสียคนที่ฮัก ใจมันลำบาก คิดหนักวุ่นวายสับสน มาถ่าหยังอยู่นี่อีปอบเวรตะไลมึง แต่ว่าตอนนี้ ในใจเลือกไว้สองคน บ่าวป๋อง สวัสดีบ่าวป๋อง สวัสดีค่ะ สวัสดียายยุพิน สวัสดีโค้ชพี่ไก่ สวัสดีดาร์กไลฟ์ สวัสดีบ่าวป๋อง สาวตุ้มสิไปทำงานแล้ว กางคันฮ่มออกมา กางคันยูมาถ่ารถเมล์ ก็สิไปทำงานรับจ้าง เสียงดีแท้ครับ ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณค่ะ ออฟแครี คาไรโร แม่นไผน้อบัดนี้น้อ เสียงดีตั๊ว <laughs> ม่วนๆ ครับ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ ไป สาวตุ้มก็สิอำลาพาจากเด้ สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มายืนถ่ารถเมล์ก็ไลฟ์เล่นซื่อๆ ผู้ใดบ่ทันได้ไปเป็นเพื่อนกับสาวตุ้มก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ อย่างเช่น ออฟ เคฟิโร จั่งซี้บ่ ไปคอมเมนต์ไว้เด้อ สาวตุ้มจื่อเจ้าบ่ได้เด้ บาดนั้นจั่งสินำไปหาเด้อ บ่าวป๋อง ยายยุพิน แล้วก็พี่โค้ช พี่ไก่ แล้วก็มีฝรั่งตัวหนึ่งเซ่แหละๆ เข้ามาหว่างหนึ่งหั่น <laughs> หัวใจประคับประคอง ไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าพรุ่งนี้เช้า สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มจะขอลาไปทำงานแล้ว